กำลังย้ายรถครับ ฝ่ายเขาอย่างเงี้ยครับ หัวนี้เลย ดูที่แบบจะ เอาหัวเข้ากับหัวออกกันไหนดีกว่ากันนะ ฮะเอาหัวเข้าหัวออกกันไหนดีกว่ากันนะ ฮะ ไม่ธรรมดานี่ นี่เรามาเติบตัวนี้เสาไฟเดี๋ยวนี้ ถ่ายมาถ่ายมา ฮะ ไม่ต้องเราไม่ต้องออก ปิดเลยปิดเลย ไม่ใครเขาออกมาไม่ให้ออกเลยปิดนี่เลย ฮะ ไม่ต้องวนออกไม่ต้องวนออกไม่ให้ออกเลยปิดนั้นเลย ไหนสิ่งนี้แหละ ระวังนะเสาไฟนะหางจะไปชนเสานะ เอาอีกอีก 2 เมตรอีก2 เมตร
เบาเบา
ไหนมันเป็น มันไกลกันป่ะมันไกลกันเกินไปมั้งแถวนี้ดีไหมเนี่ยเดี๋ยวไปตรงนี้
จะชิดตรงนี้เหรอ
ชิดทางนี้เพราะว่าตรงเสาเนี่ยอันตรายเสียวเสา
ให้ห่างเสาไฟ
ห่างเสาไฟหน่อย นี่แหละ
โอ้โหเบรกก็ดีมันนะ
เบรกดีที่ไม่ดีได้ไงลูก ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดไปมากสายหน่อยสายหน่อยสายหน่อย
สายไป
สายหน่อยสายหน่อย
เอาคืนตรงเลยคืนตรง ตรงไปเลย
ไปอีกครับไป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 อีก ไปอีกไปอีก มาอีกมาอีก มาอีก เป็นไงสวยไหมตัวนี้ ฮะสวยไหมฮะ สวยทั้งบ้านเนี่ยมองเขาเห็นนี่ด้วยเห็นนี่ด้วย สวยไหม เพื่อมาฉัดแล้วถอยอีกนิดไหมจะได้สวยตรงๆกับฉัดเลยถอยอีกเลยไป ถอยนิดหนึ่งถอยอีกนิดหนึ่งประมาณ1 เมตรประมาณ1 เมตร ถอยอีก1 เมตร เพราะว่าตอนนี้พอได้จัดสวยแล้ว ไฟขึ้นมาเปิดไฟจะได้สวยเลย มาเลยไปเลย พอนี่แหละฉัดมาตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ยไฟนี้ด้วย สวยๆอย่างเงี้ยว่าตอนนี้โอเคไหม เนี่ยสวยเลยเนี่ยข้างหน้าสวยเนี่ย ถึงไหมล่ะ เฮ้ยไฟอะไรวะเนี่ย ฮะ
ฮะ ไฟนี่แหละ
มันเป็นไร นี่
ไม่ใช่ คนละเส้นกัน
คนละเส้นมันมีไฟหมุนกับไฟธรรมดา ไฟหาไฟหมุนมันออกแล้วนี่
ครับผม ครับ เนี่ยเขาถอดออกแล้ว
ถอดออกอะไรไฟดูดหัวตายหายนี่ เบเกอร์มาเป็น
เขาพันแล้ว
ฮะไหนดูสิพันไว้ยังไง
พัน แล้ว พัน
เฮ้ยสายมันหลุดมา ฮะถึงไหม แล้วเสียบถึงอยู่ฮะ
เนี่ย
มันมีไฟมันจะมีหมุนอีกตัวหนึ่ง
นี่ไงไฟหมุนเขาถอดออก
คนนี้แหละแสดงว่าไฟหมุนมันขาดผมเลยเป็นคนต่อ
เขาถอดออก
บอกว่าไฟเนี่ย
เขาถอดออกเขาไม่ให้หมุน
ไม่หมุนไม่ไปถอดทำไมตรงนู้นน่ะของถอดตัวล่าง แล้วไปถอดจากไหนไม่รู้น่ะโอ้นู่นสายขาดข้างบนนู่น แสดงมันดึงมานะ ที่หาเนี่ยสายมันขาดอยู่นู่น สองเส้นนะ ทำคลิป เดี๋ยวไฟดูดหัวใจหายนี่